ชีลองฟาร์ม สวัสดีครับ จากอำเภอเมืองชัยภูมิ คลิปนี้เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านมาดูครับ แม่พันธุ์ตัวนี้เต้านมอักเสบ โดยเฉพาะรูนมครับ หัวนมจะมีแป้งอุดตันทำให้ลูกแพะไม่สามารถดูดนมได้ มาดูวิธีการรักษาและวิธีการช่วยเหลือแพะเบื้องต้น เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
เราจะให้ยาแก้อักเสบนะคะที่3 ซีซี แล้วก็ให้ยา คาโตซานที่4 ซีซีนะคะเพื่อบำรุงด้วยแล้วก็ต่อไปก็จะรีดทิ้งนะคะ แก้อักเสบให้เขาด้วยเราให้ไปแล้วนะคะเข็มหนึ่ง อันนี้จะเป็นชุดที่2นะคะ ให้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำการรีดไปเรื่อยๆแต่ถ้า รีดแล้วไม่ไหวหรือว่าเรายุ่งๆเราก็คงก็ปล่อยขายเป็นแพะปลดไปนะคะ วันนี้เราจะมารีดนมแพะนะคะแพะแม่นี้นมกำลังจะเสียนะคะเนี่ยค่ะ เรารีดออกมันจะเป็นก้อนๆนะคะ นมเสียลูกเขากินไม่ได้นะคะนมเป็นไตแข็งเลยนะคะแข็งมากเลย เราก็ต้องจับผูกมัดไว้นะคะรีดออกแล้วก็ฉีดยาแก้อักเสบนะคะ ฉีดยาแก้อักเสบให้เขาแล้วก็รีดนะคะ เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะนมเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนเป็นไตออกไม่ได้นะคะ ถ้าเรารีดออกไม่ได้ก็จะเสีย แพะไปเลยนะคะเป็นแพะนมเสียไปเลย แต่ข้างนึงไม่เป็นไรนะคะเป็นอยู่ข้างเดียวนะคะ แล้วก็เกิดการเจ็บนมปวดนมไม่ให้ลูกกินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการรีดนะคะ ก็รีดหลายครั้งแล้วนะคะวันนี้จะเป็นก้อนๆนะคะเราก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ลองดูนะคะแต่ถ้ารีดไม่ได้เราก็คงปล่อยเป็นแพะปลดไปนะคะ จำเป็นนะคะดูสิคะเป็นก้อนๆเหม็นมากด้วยนะคะ นี่ค่ะจับแพะ นมเป็นก้อนเลยนะคะแล้วก็ไม่ให้ลูกกินนะคะแล้วก็ไม่สบายนะคะเมื่อก่อนก็เป็นเงาๆซึมๆนะคะ เนี่ยค่ะเป็นก้อนข้างหนึ่งเห็นไหมคะ เป็นไตแข็งมากเลย ไม่ยอมให้ลูกกินเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่เรารีดออกแต่ยังไม่หมดนะคะต้องรีดใช้เวลาอีกนานมากเลยเป็นก้อนๆนะคะ เราไม่สามารถจะทำให้ดูได้นะคะเพราะว่า ทั้งถ่ายทำทั้งอะไรนะคะก็เป็นการเล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ผูกไว้นะคะ นางก็จะเจ็บมากนะคะ เราก็ต้องทำการรีดออกนะคะ แต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่ามันต้องรีดเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้แข็งมากเลยค่ะรีดไม่ค่อยออกแล้ว เมื่อก่อนก็รีดออกจะเป็นน้ำใสๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อมาก็เริ่มเป็นน้ำข้นนี่ก็หลายวันแล้วนะคะไม่ได้รีด มีแต่เรื่องยุ่งๆหลายอย่างเลยนะคะปีนี้การเลี้ยงแพะค่อนข้างจะลำบากหน่อยเพราะว่าฝนมันตกชุกนะคะตกชุมจะไม่ค่อยดีนะคะ แพะจะไม่ค่อยชอบอากาศแบบนี้นะคะ ยุงก็เยอะนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการรีดนมเข้าไปเรื่อยๆนะคะ นมแข็งมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเจ็บนมไม่อยากให้จับ โอ้ย ถ้ารีดไม่ได้ก็คือเป็นแพะเสียนมเสียเลยนะคะ นะคะ ไม่รู้จะรีดออกไหมคะ เดี๋ยวเราจะรีด ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวถ่ายทำบ้างไม่ทำบ้างถ่ายบ้างไม่ได้นะคะเพราะว่า เราก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะทั้งถือกล้องทั้งรีดมันจะลำบากนะคะแพะจะ เจ็บไม่ให้อยากให้เรารีดนะคะเดี๋ยวเรามารีดกันดีกว่านะคะ